โคราชนะเนี่ย
อืม
แม่นไอ้บินตรงจากโคราช
รีบมาเลยเห็น
นั่น
เห็นเห็นโพสต์นี่รีบมาเลย
เอะโอ้
เอายกเลิกงานพร้อมได้ดิ
โอ้เพื่อมาให้กำลังใจน้องออย
แมน
สุดยอดอ่ะสุดยอดพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องนี่
มาซ้ำเติมมันคักนี่แล้ว
หลังจากออยแสงสินโพดไปเมื่อคืนเดียวดายโดดเดียวเดียวดายหน้าเฟซบอกกี่ชั่วโมงพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นจักอายมิ่นเสากล้วย จักพี่เสี่ยงเพียว จักอันพี่เน็ตไอดอลพุ่น พี่ตัวน้อยก็มาพุ่นพุ่นพุ่นครบทีม
อ่าได้ยิน อ่าได้ยินข่าวว่ามันเจ็บคัก
เออ
อ่าก็เลยบินตรงจากสกลเลย
อ่า
อันมาเนี่ยว่าสิว่าปวดเนาะกูจะมาเก็บดูกมันเมื่อวานน่ะมันนั่งทีรีอยู่โอ้มันหลอดตายแล้ว
เอาหน่อตายเนาะไอ้เนาะ
มึงต้องเอาวีซ่าจากไอ้เดี๋ยวภาษาเมียมึงจะไปย่าน
ฮะ
เออ
จังไหนเฮ็ดจังไหน
เมียน่ะทำตีนได้
อืม
เฮ็ดไงเอา
กูทำเกือบเหยียบจนเมื่อยมันแล้วย่านเมียกูละเงินไหนวันนี้พี่น้องฟังไปแล้วว่าบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้หลายเนาะเบิ่งบรรยากาศเอาค่ะพี่น้องโอ้ยมีแต่คนทางออยแสงสีนขอบคุณแทนน้องออนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า
สาสเมียนแตกเก็บเข็มทั้งมาปากอยู่
คุณ โอ้ยมาให้กำลังใจน้องออย
ถือฟันบอก
ตั้งตั้งใจมาจากโคราชนะเนี่ย
เมีย
อืม
แม่นไอ้บินตรงจากโคราช
รีบมาเลยเห็น
นั่น
เห็นเห็นโพสต์นี่รีบมาเลย
เอะโอ้
เอายกเลิกงานพร้อมได้ดิ
โอ้เพื่อมาให้กำลังใจน้องออย
แมน
สุดยอดอ่ะสุดยอด
มาซ้ำเติมมันคักนี่แล้ว
โอ้
โดนทอดแมนปานนั้นได้นี่ทั่วปานนั้น
อืม
จังไหนจังไหนเมียให้วะนี่แม่
โอ้เนาะ
คิดเห็นกันในที่ย่ำแต่งกันที่แรก
เออ
คุยสาวที่แรกเลย
ครับ เป็นอะไร
ที่รักจ้าที่รักจ้าหมดเลย
อ่า
วันวาเลนไทน์จะเป็นดอกไม้อย่างเต็มหนึ่งช่อดอกไม้
อืม
แต่งงานกับไปลูกสองวันวาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้ดอกนี่แต่ดอกไม้จันทร์โคตรแม่มันดิเข้าไปในบ้านตะกี้คบกับเมียใหม่คบผู้สาวใหม่
เออ
หมาเฮาเมียเตะเมียจนเตะหมาจนตายหมดเลย
เออ
สมือได้บาทนี่มันหมาเฮาเมียอย่างเขาได้บาทบ่ได้เตะหมา
อืม
เตะเมียจนใส่ออก
มึงอยากจะได้มาเฮา
เอาพี่คือเอาคือตลกแต่คะ
มันตลกเขาแล้วโอ้ย
จะเป็นบ่เดี๋ยวนี้
นะคะ ข่าวว่าอายเป็นแม่นบ่
เป็นเบาหวานนี่นี่ทอมแหลกกูแล้วนี่
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ทำนี่บ่ได้นี่
เอาซ้ำนี่แล้วไอาย
โอ้ย มึงชนะแล้ว มึงมีมึงเป็นตอมใจนี่
เออ
แม่น
เขาเป็นตีน
บอบอ
มึงเป็นตอ
ให้อายเมื่อเหมือนก่อนจังว่ากันจ้า
โอ้ย
แมน
เอาสิเขาอยู่จนเมียมันหลับเรื่องจะปลอดภัย
ไปแยกใหญ่เมื่อโคราช
เอาไม่รับก็ได้ไป
บ๊ายบาย
บ้านเฮา
ใช้เมื่อสักคนกูก็ได้กูยาก.